สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี ลาวอิง สิมาเว้าเรื่องเล่างานเมื่อคืนนะครับพี่น้องอยู่สุรินทร์นะเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือเว้าง่ายๆก็ เอ่อเมื่อคืนเนี่ยก็เป็นงานที่แบบว่าขายบัตรได้หลายแล้วอะครับพี่น้องห้าหกพันใบอะครับพี่น้องบัตรแข็งเนาะพี่น้องก็บ่ซีเรียสหยังก็กลายเป็นว่าเกิดฝนตกมาครับพี่น้องทางทางทางตอนหัวค่ำนะคนมาหลายแล้วครับพี่น้องแต่กลายเป็นว่าฝนตกครับพี่น้อง ฝนตกก็เลยบ่ได้เล่นครับพี่น้องเล่นทาจนประมาณห้าทุ่มนะพี่น้อง ห้าทุ่มถึงได้กรรมการไอ้เจ้าของที่จ้างอ่ะกรรมการก็บอกว่าขอให้เล่นเท่าใดก็ได้ขอให้ได้เล่น บ่เป็นหยังว่าน่ะเพราะว่าจ้างค่าโตแล้วก็คืออันนั้นจ้างแล้วจั่งซี้เนาะพี่น้อง ก็คือกลายเป็นว่าระหว่างห้าทุ่มน่ะ อีหล่าฮู้ว่าสิเล่นจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะอีหล่าก็พาวลุกมาตั้งแต่ทั้งๆที่ยังแต่งโตนะพี่น้องเนาะ อีหล่าก็พาวลุกมา check sound ทันทีเลยครับพี่น้อง sound check ทันทีเลยครับพี่น้อง นี่ก็คือความกระตือรือร้นของอีหล่าความเป็น แบบความแบบ คือรับผิดชอบของอีหล่าครับพี่น้องนี่คือเบิ่งแล้วมัน มันมันมันบ่น่าเชื่อครับพี่น้องว่าเด็กสิบแปด ขวบเนี่ยสิบสิมีความรับผิดชอบถึงขนาดนี้ครับพี่น้องหน้าที่การงานของเจ้าของนี่คือว่าง่ายๆก็สิว่าบอสน้อยเลยก็ได้ครับพี่น้องที่ต้องรับผิดชอบในงานในวงให้แบบให้ คนจ้างหรือว่า คนมาเบิ่งน่ะ เอ่อพอใจนะครับพี่น้องนี่แหละครับพี่น้องเห็นเมื่อคืนแล้วก็ภูมิใจครับพี่น้องภูมิใจที่อีหล่ามาเนี่ยนะคือเว้าง่ายๆก็อีหล่าเนี่ยเคยเป็นแบบนี้มาหลายเทื่อแล้วครับพี่น้องตั้งแต่ยังบ่ทันดังเท่านี้น่ะ ก็มี ที่ว่าคนจ้างว่าในตอนนั้นน่ะฝนตกหนักก็คนจ้างก็บอกว่าเออเว้าง่ายๆมื้อนั้นน่ะพอฝนตกหนักแล้วทุกคนก็สิเลิกครับพี่น้องเพราะว่ากันเลิกหรือกลับบ้านแล้วแต่กลายเป็นว่ากรรมการน่ะบ่พอใจครับพี่น้องกรรมการบอกให้เล่นให้เล่นต่อให้จบให้ถึงสว่างสิเนาะพี่น้องเนาะอีหล่าก็ยังมีความรับผิดชอบครับพี่น้องอีหล่าก็กลับมามาเล่นในช่วงนั้นน่ะเฮาเบิ่งเฮาม่วนคักครับพี่น้องม่วนอีหลีครับพี่น้องม่วนหยังม่วนกับอีหล่าที่แบบว่า บ่ได้ ไอ้ ใส่เสื้อแบบเป็นหมอลำเลยครับพี่น้องเป็นบัตรบ้านๆแล้วก็แสดงแบบเป็น พัดลมของเจ้าของที่เกิดเรื่องขึ้นตอนนั้นนำนะพี่น้องเนาะ นี่แหละคือความน่ารักของอีหล่าเฮาแล้วก็การว่ามื้อนี้เอามื้อคืนเนี่ยเอามื้อคืนเนี่ยก็อีหล่าก็คือกันครับพี่น้องฮู้ว่าสิเล่นกรรมการบอกให้เล่นเลยจังไดก็เล่นสิอีหล่าก็ check sound ก่อนเลยครับพี่น้องสองเพลงเมื่อคืนนี่โอ้ยทุกคนนี่เบิ่งแล้วว่า มีความแบบว่าเห็นอีหล่าแบบนี้เนี่ยคือมีความรับผิดชอบตั้งแต่น้อยครับพี่น้องเบิ่งนะครับพี่น้อง บ่แปลกครับพี่น้องที่โด่งได้โด่งดังขนาดนี้ครับเพราะว่ามีความรับผิดชอบของอีหล่าเองฮู้จักหน้าที่ของอีหล่าจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะที่เฮาเห็นเนี่ยแบบว่าเออคือง่ายๆเนี่ยนะมันภูมิใจครับพี่น้องมันภูมิใจที่เห็นอีหล่าเป็นแบบนี้ที่อีหล่าแบบว่าเคยบอกว่าอีกเรื่องนึงก็คือมีแบบว่า อีหล่าสิบ่ไปไสครับพี่น้องอีหล่า ก็คือเฮ็ดหม้องนี้เฮ็ดให้ดังว่าซั่นไงอีหล่าก็สิอยู่หม้องนี้ต่อจั่งซี้นะพี่น้องเนาะ ก็เห็นแล้วก็โอ้ มีความสุขครับพี่น้องเพราะว่าที่จริงแล้วคือว่าล่ะอีหล่ามาดังเพราะสาวน้อยเพราะอีเอดังเพราะไอ้บอสโจได้รับมาจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะอันนี้เอาแค่ที่ว่ารับมาก่อนเลยครับพี่น้องถ้าเกิดบอสโจบ่รับมามันสิดังบ่อะไรเงี้ยอันนี้ก็คืออีกส่วนหนึ่งครับพี่น้องเนาะนี่ล่ะอีหล่าก็ สิเว้าง่ายๆก็คือสัญญาเจ้าของไว้แล้วว่าสิอยู่กับบอสโจไปตลอด บ่คิดสิไปไสจั่งซี้นะพี่น้องเนาะนี่นี่คือความเป็นแบบ เด็กน้อยคนหนึ่งที่มีความรับรับผิดชอบที่ความแบบว่ากตัญญูต่อ หัวหน้าวงที่เป็นพ่อหรือเป็นพ่อพ่อเลี้ยงที่ดูที่แบบ พ่อบุญธรรมนะครับพี่น้องที่เป็นพ่อบุญธรรมที่แบบว่าสร้างเจ้าของขึ้นมาจั่งซี้คือนี่แหละครับพี่น้องความแบบ กตัญญูความ แบบรับผิดชอบของเจ้าของสินี่แหละเห็นแล้วก็มัน มันก็มีแต่ความภูมิใจของเฮาที่เฮาได้ติดตามที่เฮาได้เบิ่งอีหล่าจั่งซี้นะพี่น้องเนาะแล้วก็เมื่อคืนเนี่ยครับพี่น้องเล่นจนแบบว่าพ่ออีหล่าออกแค่นั้นล่ะคนเต็มครับพี่น้อง คนเต็มเลยครับพี่น้องบ่แม่นว่าบ่มีเด้ครับพี่น้องตอนนี้ล่ะ check sound ยังมีหน่อยนะครับพี่น้องคนยังบ่กลับมาอีหล่าก็อื่นกลับมานะ แต่พอระหว่างอีหล่าออกนี่คนหลายครับพี่น้องคุ้มแล้วครับพี่น้องที่อีหล่าได้ออกมา ห้องที่ออกได้มาออกมา หา เอฟ ซี จังซี่นั่นพี่น้องเนาะก็บ่ผิดหวังคือเก่าครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็ให้แต่เงินน่ะนะครับพี่น้องความฮักอ่ะความฮักของ เอฟ ซี ก็ให้เงินตลอดครับพี่น้องแม้อีหล่าสิออกมาตอนใดตอน check sound เอ้ยตอนโชว์เอ้ยตอนไอ้เตยล่าเอ้ย เอฟ ซี ให้ทุกคนครับพี่น้องขอให้มีมีเงินสิบ ยี่สิบให้อีหล่านี่ล่ะคือความ ฮักของ เอฟ ซี ที่เห็นอีหล่าเป็นแบบนี้ก็คือแบบฮักหลายครับพี่น้องฮักแห้งอีหลีครับพี่น้องนี่นี่แหละคือความที่เฮาเห็นซุมื้อนี่มันเป็นแบบนี้แหละครับพี่น้องแล้วก็มื้อนี้วันวันวันหยุดอีหล่าเนาะพี่น้องเนาะอีหล่าก็บ่ผิดหวังครับพี่น้องอีหล่าก็มาไลฟ์สดต่อครับพี่น้องไลฟ์สดทั้งสองช่องพุ่นได้พี่น้อง บ่แน่ใจนะครับพูดว่าไอ้ TikTok ได้ไลฟ์บ่แต่ผมเห็นแต่อีหล่าไลฟ์นะทั้งเพจทั้งไอ้ YouTube สิเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าผมก็บ่ได้ไปเบิ่งทั้ง TikTok เนาะผมผมเบิ่งทั้ง YouTube กับทั้งไอ้ ไอ้เพจเพจนะเพจเพจอีหล่านั่นล่ะพี่น้องนั่นล่ะเพจพ่อแม่ ที่ว่าเขาไปเบิ่งอ่ะเพจนั่นล่ะครับพี่น้องผมก็ได้เข้าไปเบิ่งสองสองทางนะครับพี่น้องผมก็ได้แชร์ให้นำนะครับพี่น้องทั้งสองทางเลย นี่ล่ะเห็นแล้วก็ เห็นความรับผิดชอบของอีหล่าแล้วก็มันสุดยอดนี่ก็เบิ่งนี่ครับพี่น้องว่าขนาดว่าเป็นวันหยุดยังออกมาคุยกับ เอฟ ซี ตั้งหลายครับพี่น้องคุยจนแบบว่าจนแบบอิ่มอ่ะ เฮาเบิ่งในเฮาอิ่มครับพี่น้องเฮาอิ่มอิ่มแบบอิ่มอกอิ่มใจกับอีหล่าที่ได้ออกมาคุยออกได้มาเว้านี่สิอีหล่าก็ยิ้ม อ่านคอมเมนต์สิเนาะพี่น้องนี่นี่คือความน่าฮักของอีหล่า ที่เฮ็ดให้ เอฟ ซี เนี่ยหลงรักมาตลอดหลงฮักมาแบบว่า ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงมื้อนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็อีหล่าก็ยังคือเก่าครับพี่น้องอีหล่าบ่เปลี่ยนแปลงครับพี่น้องอีหล่าก็ยังเป็นเด็กเด็กน้อยคนหนึ่งที่เป็นแบบเด็กบ้านๆที่บ่คือไผว่าซั่นน่ะพี่น้องเนาะ แล้วก็ ผมไปแอบไปเห็นไอ้คลิปคลิปหนึ่งของไอ้บอสโจกับไอ้ เน็กณนุมนต์อย่างนะครับพี่น้อง ที่ว่าเบิ่งหนังเนี่ย ผมบ่ฮู้เลยว่าเน็กณนุมนต์เว้านะจุดที่ว่าขนลุกก็คือไผผมคิดว่าอีหล่าอุ๋งอิ๋งแท้ครับพี่น้อง ช่วงอีหล่าอุ๋งอิ๋งออกหรือช่วงช่วงอีหล่าที่อุ๋งอิ๋งเขา เข้า เข้าฉากอะครับพี่น้องคิดว่าผมคิดว่าอีหล่าแท้ล่ะที่เฮ็ดให้ทุกคนได้ขนลุกเฮ็ดให้ทุกคนได้แบบ ตะลึงว่าซั่นต่อพี่น้องจังใดเฮาก็ถ้าไปเบิ่งครับพี่น้องถ้าไปเบิ่งคายอ้อนะครับพี่น้องเนาะก่อนสิเบิ่งคายอ้อก็เฮาไปเป็นนี่ก่อนพี่น้องว่าที่ยี่สิบแปดมีนาเอ้ยมิถุนานี่นี่ยี่สิบแปดมิถุนานี่ก็วันปิดวงของสาวน้อยเนาะครับพี่น้องเนาะ แล้วก็ ส่วนวันที่สามสิบเอ็ดนี่ก็ปิดวงของ ลำเพลินโชว์ครับพี่น้องแล้วก็วันที่ยี่สิบแปดมิถุนาแล้วก็ก็ปิดวงของวงใหญ่ครับพี่น้องวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็วันที่สิบสามก็วันเกิดอีหล่าเนาะจัดมองใดเนี่ยถ้าเบิ่งว่าแม่นตามที่เคยบอกไว้บ่จังซี่นะพี่น้องเนาะแล้วก็ วันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมก็คือภาพยนตร์คายอ้อฉายทุกโรงทั่วประเทศพร้อมกันครับพี่น้องเนาะจังใดเฮาก็คอยติดตามคอยไปเบิ่งไปแย่งคอยสนับสนุนอีหล่าอิงอิงหรือว่าสนับสนุนสาวน้อยว่าไผไปได้บ่ได้ก็เอาที่แบบ สะดวกสบายเด้อครับพี่น้องเด้ออย่า อย่าอย่าฝืนเจ้าของคือผมเนี่ยบ่พยายามบ่ฝืนเจ้าของครับพี่น้องวันใดที่ผมแบบยังกำลังขาดแคลนผมก็อาจสิบ่ได้ไปวันใดที่ผมแบบพอมี ก็ไปหรือว่าใกล้ก็ไปจังซี่นะพี่น้องเนาะจังใดก็ขอบคุณ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี ลาอุ๋งอิ๋งที่มาติดตามมาเบิ่งมาแย่งเพิ่นก็สวัสดีครับ